สวัสดีค่ะ เอาอีกจักคลิปแหน่ อันนี้เข้ามาในร้านแท็กฟรี ก็คือขายของปลอดภาษีเนาะ สิได้เลาะเข้ามาหาซื้อช็อกโกแลตลองเบิ่ง กลับบ้านจักเล็กจักน้อย หอมเข้ามานี่หอมน้ำหอม หอมน้ำหอมมาก ออกไปทางนี้ ซื้อเป็นช็อกโกแลตไปค่ะ อันนี้มันยังกล่องละ79 กล่องละ79คูณบ่แม่น อันนี้ที่ข้อยอยากได้ และปรารถนา 39อันนี้มีถั่วนำเป็นตาแซ่บแท้นี่39 3อัน6อัน200เข้ามาใหม่ค่ะ นี่เขาบอกแท็กฟรีอยู่นี่ ถ้ามีช็อกโกแลตหลาย ไปซื้อจักปึดกัน นั่นไง นั่นไง เพ่งพุ่งตรงไปหา อันนี้มันคือ59เนาะ ซื้อรอบนั้นราคาคือบ่แม่นอันราคานี้เนาะ59อันนี้59เอ้าบ่กี่ยักหน่อยกัน อันนี้จักบาทเนี่ย125กับซองใหญ่175 125กับ175อันนี้59เอานี่สองอันบ่ไปซื้ออันมีบักถั่วบางหนึ่งหั่น อันมีถั่วบางหนึ่งหั่นกะอยู่ทางนี้มีบ่เนาะ55อันนี้ซองหนึ่ง อันนี้ล่ะ ไปเบิ่งอัน เป็นช็อกโกแลตเด้อค่ะส่วนใหญ่ ช็อกโกแลตแล้วก็เหล้า อันนี้ก็169นี่ ได้ไปซองหนึ่งอยู่ค่ะ ไม่ซื้อสุรา อันนี้หยัง49 69 49ซองแดงหมดแล้วเหลือแต่อันนี้69ช็อกโกแลตหลายโพดอันนี้แม่นหยังนี่ ให้เป็นเจเล่เด้อแนวข้อยมักนี่โอ๊ยแม่นอีหลี เจเล่นี่เอาไปซองหนึ่ง ของมักเจ้าของเอาไปให้เจ้าของกิน 65มีถั่วบ่วะ บ่มีถั่วบ่เอา ซื้อนั่นดอกอัน นั้นมันเท่าใดก่อน หลงราคาไหมค่ะ ผู้เฒ่ามาซื้อของก็เป็นจั่งซี้ล่ะ นี่เด้ อันนี้คือเท่าไหร่เนี่ย125รีบสวีท49อันใดก่อนที่มันมีถั่วเมื่อกี้นี่ไหมค่ะนี่ นี่เอาสามอัน อันนี้สามอันคือบ่เอาตะกร้าเข้ามาวะ มันก็มีตะกร้าให้อยู่นะ เจ้าของของเขา เอามีอีกซองหนึ่งกัน ของซอสของครอบครัว อันนี้คืออะไรเนี่ย หยังน้อขายหมด อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ซองอันนี้มันมีอัน แต่ช็อกโกแลตเว้ย อันนี้มันมีแต่ช็อกโกแลตเอาอยู่บ่ เอาอันที่มันมีอันนี้ อันนี้ เอานี่จักอันก่อน อันนี้แม่นหยังนี่ อันนี้ก็มีแต่ช็อกโกแลต มันมีผสมถั่ว โอ้ แม่มันนี่ ช็อกโกแลตข้อยอะ สาม สี่ ห้า หก เอาค่ะพี่น้อง ซื้อช็อกโกแลตต่อกัน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันเนาะ หวัดดีจ้า